มาถึงอย่างปลอดภัยเป็นที่เรียบร้อยครับ นี่ฮะเรามาที่นี่ฮะ ร้านก๋วยเตี๋ยว ชื่อเขาชื่ออะไรไม่รู้อะไม่รู้เขาตั้งชื่อเปล่าแต่ว่าคนก็เรียกว่าก๋วยเตี๋ยวเนื้อบ้านเนินก๋วยเตี๋ยวเนื้อบ้านเนิน ต้องมามอเตอร์ไซค์เนาะไม่งั้นจะไม่มีที่จอด อันนี้ของพี่โดโด้ใช่ไหมครับ น้ำเยอะ
กินหมดอยู่แล้วเชื่อ
หมดเขากวาดถ้วยกวาดชามแหละ สวัสดีครับเพื่อนๆครับช่องโดโด้พาเที่ยวฮะ
โดโด้พาเที่ยวอ่ะ
วันนี้
วันนี้
คุณแตงหวานได้ตากฝนแล้วครับ ตากฝนแรก
ผม
พาออกมาตากฝน
คนแรก
เทวดาพรมน้ำมนต์ให้แล้วอาโดใส่หมวก
น้ำมนต์
ใส่หมวก
โน้แต่มัว
ใส่หมวกใส่หน้ากาก
เป็น
ใส่หน้ากาก
ใส่หน้ากาก
เดี๋ยวเราจะไปทานข้าวกลางวันกันฮะ
วัน
รอจนฝนหาย
หาย
ใส่หน้ากากครับ
อะไรนะใส่หน้ากาก
เดี๋ยวเราจะไปกันแล้ว
แต่แล้ว ใส่นะ
แต่งตัวพี่โดให้เรียบร้อยก่อนให้หมวก
พี่โดโดแต่งตัวพี่โดโดแต่งตัวรอ
แน่นๆหน่อย นี่เดี๋ยวเรามีโปรแกรมจะเปลี่ยนหมวกกันน็อกกันนะฮะ
เปลี่ยนหมวกกันน็อกพี่
แต่เดี๋ยวต้องเพราะผมต้องไปดูเพราะหมวกกันน็อกที่ผมจะใช้ ของผมจะต้องเป็นเต็มใบแล้วก็จะต้องมีที่สามารถติดกล้อง
ปิดกล้อง
ที่ตรงคางได้
ตอน เปลี่ยนมาใช้
วันนี้ใช้กล้องตัวนี้ก่อนมี FC บอกว่า เมื่อคราวที่แล้วที่ถ่ายภาพไป มองไม่ค่อยเห็น กล้องมันต่ำไปหน่อยตอนนี้ใช้อีกตัวหนึ่งแล้วฮะ ใช้
เดิน
กล้องอีกตัวหนึ่ง กล้องคล้องคออีกตัวหนึ่งน่าจะสูงขึ้นนะเดี๋ยวเซตกล้องแป๊บ เซตกล้องแป๊บนึง น่าจะสูงใช้ได้ไหมอย่างนี้ สูงไปป่ะ <laughs> นู่นส่องไปนู่น น่าจะประมาณนี้เนาะมุมกล้องเนาะ
สวัสดี
กล้องน่าจะประมาณนี้ ดูมุมกล้อง โอเคไหมนี่ น่าจะโอเคเนาะมุมกล้องมุมนี้เนาะ ไปครับเดินทางกันครับพี่โดขึ้นรถ โอเคเนาะมุมกล้องมุมนี้ ไปทดลองไปแล้วกัน ต้อง เซตมุมกล้องดีๆฮะมุมกล้องมุมนี้
ทำช้า
เพราะว่าจะมุมกล้องที่ดีที่สุดก็จะที่เป็นติดคางติดหมวก
ไม่พอ
โดจะกินอะไรกลางวันนี้
กินนม
อ่ะกอดเอวพ่อ
แล้วก็
<laughs> พี่โดตกใจเพราะรถมันแรงกว่าเดิมฮะพอออกตัวนี้มันจะพุ่งหน่อย คันเก่าออกตัวมันจะออกตัวช้าๆ โดจะกินก๋วยเตี๋ยวอะไร
เดี๋ยว
ก๋วยเตี๋ยวบ้านอะไร บ้านเนินเหรอโอเคไป กินก๋วยเตี๋ยวบ้านเนิน ที่จริงว่าจะไปไกลๆแต่ว่า ฟ้ายังฉ่ำฝนอยู่เลยฮะตกตั้งแต่เมื่อคืน เมื่อเช้าหยุดตอน สายๆนิดนึงแล้วก็ มาตกอีก นี่ก็เพิ่งขาดเม็ดไป ขอบคุณ FC คุณนกนะฮะ FC คุณนกจาก วิริยะประกันภัยเอ่ยชื่อให้หน่อย ก็เป็นห่วงเรื่องการทำประกันอะไรต่างๆก็เรียบร้อยครับ ออกรถมาเขาก็มีประกันให้ แล้วก็ขอบคุณ FC หลายท่านที่เป็นห่วงว่า อาจารย์น่าจะเปลี่ยนหมวกเพราะว่า รถแรงขึ้นใหญ่ขึ้นอาจจะวิ่งไกลขึ้นก็มีโครงการเปลี่ยนอยู่แล้วครับ เดี๋ยวเราจะเปลี่ยนหมวกเป็นเต็มใบกัน เพราะว่าผมจะใส่เต็มใบแล้วก็จะนำกล้องเนี่ยมุมมอง ที่ดีที่สุดเนี่ยน่าจะติดกล้องที่คางเนาะ ติดกล้องที่คางก็จะ มุมมอง ให้เพื่อนๆเห็นวิวทิวทัศน์เวลาออกทริปไปไกลๆก็จะ เห็นภาพสวยงาม อันนี้ก็เป็นการทดลองนะเอา เมาส์ที่คล้องคอ ที่มีอยู่แล้วเนี่ย มีอยู่2ตัวด้วยกันนะ ไอ้คราวที่แล้วที่ตอนคลิปที่ออกรถไปตอนออกรถครั้งแรกน่ะเป็นเมาส์ที่เป็นแม่เหล็กคล้องเข้าไปในเสื้อ แล้วก็ ตัวเมาส์อีกอันนึงก็สามารถติด เมาส์แม่เหล็กตัวหนึ่งอยู่ในเสื้อเมาส์เหล็กอีกขั้วหนึ่งก็อยู่นอกเสื้อก็ติด แล้วก็สามารถถอดเปลี่ยนมุมมองได้อันนี้ก็เช่นเดียวกันนะถอดเปลี่ยนมุมมองได้ แต่ว่าอันเนี้ยต้องติดกล้องอะไรสักอย่างหนึ่งที่อยู่ตรงเนี้ยที่ถ่ายย้อนกลับเข้ามา วันนี้เราอยู่แถว แยกพรานนกฮะ ที่ผมมาบ่อยๆมาตลาดบ่อยๆอะไรบ่อยๆก็มาที่แยกพรานนกนี่แหละ แต่ว่าเมื่อกี้พี่โดบอกว่าจะกินก๋วยเตี๋ยวเนื้อบ้านเนินบ้านเนินก็คือเนี่ยต้องเลยแยกนี้ไปขออนุญาต มาตรงนี้ เดี๋ยวต้องตรงขึ้นไปฮะ เราต้องเบี่ยงมาตรงนี้หน่อยเพราะว่าเลี้ยวซ้ายเขาเลี้ยวซ้ายผ่านตลอด มุมมองนี้ก็น่าจะสูงขึ้นมาหน่อยนะเพราะว่า เมาส์คล้องคออันเนี้ยมันดัดให้สูงขึ้นมาหน่อยได้ แต่ว่าถ้ามุมมองอยู่ที่ ตรงคางเราเนี่ยซึ่งจะต้องไปไว้ บนหมวก กันน็อกที่เต็มใบนะฮะ เดี๋ยวต้องไปเลือกหาซื้อก็ต้องหาซื้อที่ดีๆที่ป้องกันได้ ของพี่โดโด้ด้วยของผมด้วย ตรงนู้นร้านตรงนู้นนะที่เห็นเขาเปิดไฟสีเหลืองๆเป็นก๋วยจั๊บยืนพื้นนะก๋วยจั๊บเจ้าดัง แยกพรานกนี่มีอะไรน่ารับประทานบ้าง ไม่รู้ภาพจะสว่างดีไหมเพราะว่า มันครึ้มฟ้าครึ้มฝนนะวันนี้ยังไม่เห็นแดดเลย ครึ้มฟ้าครึ้มฝนเกียวโด พี่โดชอบไหม ชอบนั่งที่อะไร โดนั่งที่แตงอะไร แตงหวาน ถึงแล้วถึงแล้วเดี๋ยวเราจอดตรงที่เขาจอดมอเตอร์ไซค์กันนี่แหละ โดอย่าเพิ่งลงนะให้พ่อจอดให้ดีๆก่อนเพราะคนเยอะเลย ไม่เป็นไรเราไม่ได้รีบร้อนอะไร เราจอดตรงนี้ โดลงครับ โดรอแป๊บหนึ่ง มาถึงอย่างปลอดภัยเป็นที่เรียบร้อยครับ นี่ฮะเรามาที่นี่ฮะ ร้านก๋วยเตี๋ยว ชื่อเขาชื่ออะไรไม่รู้อะไม่รู้เขาตั้งชื่อเปล่าแต่ว่าคนก็เรียกว่าก๋วยเตี๋ยวเนื้อบ้านเนินก๋วยเตี๋ยวเนื้อบ้านเนิน ขายดีมากแล้วก็ เป็นเจ้าประจำ ของบ้านโดโด้พาเที่ยวเราครับ พาขี่มอเตอร์ไซค์มาเรามาจากทางนู้น แล้วก็ถ้าไปทางนี้ก็เลี้ยวขวาก็สถานีรถไฟธนบุรีนะเลี้ยวซ้ายก็ออกถนนจรัญสนิทวงศ์ได้ออกไปบางขุนนนท์ได้ครับ เข้าไปทานก๋วยเตี๋ยวกันครับ เข้าไปหาที่นั่ง จอดนี่เนาะ ไม่เป็นไรนะเขาก็จอดกัน นั่งไหนทางนี้ <laughs> ขอบคุณครับนั่ง VIP เลยเหรอเนี่ยโต๊ะกลม มา เส้นใหญ่
โอ้เส้นใหญ่เหรอลูก
เส้นใหญ่ อ่ะมาดูกัน ขออนุญาตมาดูเนาะ ห่างหายไปนานไม่ได้มานานไม่ใช่ไม่ได้มานานหรอกมาบ่อยแต่เพิ่งถ่าย นี่ครับ แล้วก็เรียกกันเวลาผมมาก๋วยเตี๋ยวบ้านเนิน
ของไอ้เสื้อแดง แล้วก็เล็กเอ็นออกมา
อืม นี่เลย ข้าวอย่างนี้เลย ขายดีเนาะ เรามาจังหวะนี้คนเยอะพอดี นี่เอ็น โดสั่งแล้วครับ
อันนี้แกสุดหล่อใช่ไหมคะเนี่ยใหญ่ชิ้นเปื่อยพิเศษ
ของพี่โดใช่ไหม ใหญ่ชิ้นเปื่อย
วันนี้เอาน้ำเยอะให้เขาไหมคะ
ใช่ใช่ใช่ ใหญ่ชิ้นเปื่อย
ค่ะ น้ำเยอะเหมือนเดิม
เอ็น ใหญ่ชิ้นเปื่อยเอ็นนะ
ได้ให้สุดหล่อใช่ไหมคะ
สุดหล่อนี่แหละน้ำเยอะก็สั่งพิเศษไง
ก็
สั่งเป็นพิเศษ ของผมก็เกาเหลาพิเศษ เปื่อยเอ็นม้าม ต้องมามอเตอร์ไซค์เนาะไม่งั้นเนี่ยจะไม่มีที่จอด อันนี้ของพี่โดโด้ใช่ไหมครับ น้ำเยอะ
น้ำเยอะ กินหมดอยู่แล้วเชื่อ
หมดเขากวาดถ้วยกวาดชามแหละ
กินตลอด
ของพี่โดโด้ฮะ ของผมเกาเหลา
ค่ะ
พิเศษ
น้ำเหมือนเดิม
ใช่ไม่มีไส้อ่ะเสียดายไส้หมด
มีไส้หมดไส้วันนี้ไส้หมดค่ะ
ไส้หมด นี่ฮะ คนปรุงคนหั่นใจดีนะให้เยอะ <laughs> อันนี้เอ็น เปื่อยเอ็นลงไป แล้วก็ม้ามชิ้นใหญ่ๆ
น้ำเยอะไหมคะ
เอาน้ำเยอะเหมือนกันเอาเกาเหลา
ได้
นี่ก็ใส่น้ำตกให้ด้วยเกาเหลาเอาข้าว เดี๋ยวผมถือไปเองครับ
ค่ะ
เรียบร้อยขอข้าวถ้วยหนึ่ง
อะไรขอเติมนะจ๊ะ
ข้าวถ้วยหนึ่งนะคะ
แล้ว
ไปแล้ว นี่ มาพี่โด มาแล้วของพี่โด เอ๊ะขึ้นมาพี่โดบัดดี FC ยังเนี่ย โดน้ำอะไรชาอะไร ชานมเย็นใช่ไหม ชานมเย็นหนึ่งชาดำเย็นหนึ่งจ้ะ ชาดำหนึ่งแล้วก็ชานมหนึ่ง มาปรุงกันมา ไม่ใส่น้ำปลาเพราะว่าเขามี แล้วก็น้ำส้ม โดทานเลย ขอบคุณครับเอาช้อนให้พ่อด้วย ทานเลยทานเลย จำพี่โดโด้ได้ใช่ไหมผมอยู่ทุกช่องโดโด้พาเที่ยวฮะคุณเคยเห็นใช่ไหมฮะ
อ๋อเหมือนเคยเห็นเหมือน
<laughs> เพราะว่าบอกคุณพี่เขาไว้ก่อนพอดีมานั่งด้วยกันว่าน้องเขาเป็นเด็กพิเศษเป็นออทิสติกเดี๋ยวจะ <laughs> แต่ว่าคุณพี่บอกว่าเคยเห็นเคยคุ้น
เคยเห็นเคยเห็นเคยเห็นผ่านตาอยู่
ผ่านตาอยู่
ดูทำรายการอาหารอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ครับใช่ครับเนี่ยก็ทำอยู่พี
อ๋อนักชิมนั่กชิม
ขออนุญาตออกคลิปผมเลยนะเนี่ย
ฮะ เอางั้นเลยเหรอ อ่ะ
<laughs> นี่ครับมาทานกัน
ก๋วยเตี๋ยวบ้านเนินเหรอ
ก๋วยเตี๋ยวเนื้อบ้านเนินครับ
ผมเพิ่งเคยมาครั้งแรก ลองดูเนี่ย
<laughs> แล้วจะต้องมาอีก
จริงอ่ะ
จริง
เอ๊ เอาให้ก็ต้องถ่ายรูปบางทีก็ถ่ายแล้วก็ถ่ายบ้างวะ
เราทานเลยอ่ะคลุกเลยครับ
ดูเลย
<laughs> ผมถ่ายวิดีโอฮะ
เอาเหรอ
เป็นคลิปไปติดตามได้ใน YouTube ช่องโดโด้พาเที่ยว
อ๋อครับผม
ทานกันทานกัน เป็นยูทูบเบอร์ เป็นยูทูบเบอร์คนเดียวที่เป็นเด็กพิเศษ
เอาเขาเป็นด้วยเหรอ
เหรอ
ก็ช่องเขาอะโดโด้พาเที่ยวก็เนี่ยฮะโดโด้
ไอช่องเขาดัง คนติดตามเป็นแสน
เอาเหรอ
300,000 กว่าแล้ว
เออ
อ๋อเหรอ
เนี่ย โดทานเลย เขาจะตื่นตื่นหน่อยถ้าเกิดไปอยู่ในที่ที่มีคนเยอะๆเขาจะ
อ๋อไม่เป็นไรครับ ก็ธรรมชาติเขา
alert หน่อย
ได้ครับเชิญพี่ทานเลยครับ
ครับครับ เขา ดูเอาช้อนส้อมไหมเดี๋ยวพี่เอาช้อนส้อม
ช้อนส้อม
มีช้อนส้อมไหมครับมีส้อมไหม
แต่ว่าใส่นี้ได้ไหม
บ้านแล้วมันจะอร่อยไหม
มีช้อนส้อมไหมครับ ขอช้อนส้อมหน่อยขอช้อนส้อม
ชอบใส่เต้าหู้ยี้ด้วยเหรอ
ไม่แน่ว่ะบางทีกูก็ไม่ชอบ
พี่โดทานไม่ถนัด
เอาพริกไหม
ก็อร่อยพอแล้ว
อ่ะพริกป่นพริกป่นเหรอไหม
หนาวแล้ว ชิมเลย
พี่โดเขาจะเอาช้อนส้อมจะไม่ถนัด ชิมผมชิมคำแรก มา โดรอช้อนส้อม ขอบคุณครับ
ผมครับนะ
จะทานถนัด โดทานเลย
เอาเลยลูก
ไม่ได้หรอก
ได้ จะต้องลองใส่นี่หน่อย
อืม สูตรของที่นี่เขาใส่
มันจะหอมฮะ
อืม
ผมใส่เต้าหู้ยี้จะแล้วจะไม่ใส่น้ำปลาเพราะมันเค็ม
ใช่ใช่ มันจะหอม
มันจะหอมเข้ากับน้ำตกครับ
เฮ้ยใส่ ใส่แล้วอร่อยเว้ย
นี่ไม่มีถัง จะหอมแบบเต้าหู้
อันนี้ม้าม นี้ม้าม
เอ๊ะน้ำก็จะเก้านะคะ น้ำพอไม่พอไหมไม่พอขอรอได้นะเนี่ย
น้ำพอไหม
เออได้น้ำเข้มข้น
น้ำไม่พอ ขำขำ มาเลยน้ำไม่พอ
น้ำไม่พอเหรอ
มากินน้ำเยอะนะ เดี๋ยวไอ้
น้ำซุปก็อร่อยฮะ
อืม
ยิ่งกินเกาเหลาเนี่ยคนบอกขอเพิ่มน้ำหน่อย เข้มข้น
4 เมตร
เข้มข้น
264ค่ะ
เฮ้ยเนื้อเปื่อยเขาน่ากินว่ะ
อืม
มันก้อนเดียวเขาหั่นชิ้นแบบ มี texture หนาหน่อย
ใช่ โดยเฉพาะไส้เนี่ยเขาจะหมดก่อนเป็นอันดับแรกเลย
เอาเหรอ
มาเนี่ยวันเนี้ยตอนเนี้ยไม่มีไส้แล้ว ผมมาผมก็ต้องสไตล์ผมก็เปื่อยม้ามไส้เอ็น
อืม
เอ็นเปื่อยม้ามไส้
อันนี้ไม่มีน้ำเลย
เนี่ยม้ามเขาก็กินอย่างนี้นะน่ากินแล้วก็ทำไม่คาวไม่เหม็น
ขอฝาก
ก๊อปก็ได้
มึงถ่ายคิวกับน้องโดโด้น่ะ
<laughs>
ขออนุญาตนะพี่
พี่โดมองกล้องเลย
โดโด้มองลูก
โดครับ
ทีละอ้ำ
หนึ่งสองสาม
อ๋อ
คุณพี่เขารู้จักโดโด้ดีโดโด้มาบ่อย
เอาเหรอ
ค่ะ
เป็นลูกค้าประจำ
อืม
ลูกค้าประจำ แล้ววันนี้เขาบอกเองอ่ะบอกว่าโดกินอะไรบอกก๋วยเตี๋ยวบ้านเนิน
บ้านเนิน
ก๋วยเตี๋ยวเนื้อบ้านเนินเขาบอก request เอง
ไม่มีชื่อร้าน
ไม่ชื่อเหรอก๋วยเตี๋ยวบ้านเนินเฉย
ก็ดูเฉยๆเลย
ๆร้านเล็ก
กี่ปีแล้วครับเนี่ย
ๆ20 กว่าปีแล้วค่ะ ขายตั้งแต่ป้าเขาอยู่
อ่า
ไปนั่งยิ้มเป้ยๆอยู่บนนั้น
ทำฟ้ายิ้มแล้วนะ
<laughs>
ดูลูกหลานทำแล้ว
ยิ้มเลย อืม
เขาขายตั้งแต่โดโด้ยังไม่เกิด
อืม
ผมมากินตั้งแต่ยังหนุ่มๆยังไม่แต่งงาน
ตั้งแต่บ้านเก่า
ใช่เมื่อก่อนเป็นบ้านคล้ายๆฝั่งนู้นนะ
ๆบ้านไม้อะค่ะ
เป็นบ้านไม้คล้ายฝั่งนู้นนะ
อ๋อเหรอ
วันนี้เขา ขายดิบขายดีไงร่ำรวย
สาธุสมพรปากค่ะ <laughs> นี่ปวกมันกินไงหนูก็เลยรู้เลย
อันนี้ของ
ถ่ายไว้ยัง
วางแล้ว
โดชานมแล้ว
กินนม
นู่นจะกินอะไรต่อ
เป็นกะหรี่ปั๊บ
กะหรี่ปั๊บเหรอโอ้ต้องขับไปนู่นเลยนะ
กะหรี่ปั๊บรองท้อง ไม่ลองกันนะโดกะหรี่ปั๊บเดียวนะอิ่มแล้ว
อิ่มลูกชิ้นย่างก็อร่อยนะไม่ลองชิมดู
อร่อยเลย
เอาไหม
ลูกชิ้นปิ้งเหรอ
เออ แต่สุดยอดเลยอ่ะ
เอามาดิ
เอาไหมผลไม้เอาไหม
ผลไม้มาลองดูดิ
เอาคุณพี่ทานไหมคะลูกชิ้น
ไม่ครับไม่เดี๋ยวเขาจะไปกินกะหรี่ปั๊บ
อ่ะ พี่ลีคะลองเอามาผลไม้
คือรับได้ไก่
โอ้จะกินกะหรี่ปั๊บไส้ไก่วันนี้
ของร้านเฮียก็เรียกว่าราคา
มุมกล้อง
จริงป่ะ
แล้วก็ลูกค้าเขาเยอะก็เลย
ตายยัง
ไม่ได้
เฮียที่แขวนอ่ะ
ตามกี่พื้นเนี่ย
ตั้งขาตั้งกล้องนะครับเพื่อนๆ
อ๋อ ก็คนแถวนี้นี่หว่า
ผมต้องสแกนจ่ายพร้อมนะครับ
เจ้าของแฝงวัดระฆัง
อืม
เขาบอก
เฮ้ยของร้านหรือของพี่เนี่ย ของร้านหรือของพี่
ของร้านนะ ผมไม่มีอะไรมาเลยครับ เนื้อเนี่ยอยากสั่งข้าวอีกแต่ว่าพอแล้ว หมอให้ลดน้ำหนัก ที่จริงเวลามานี่จะอันนี้ถ้วยหนึ่งแล้วก็ข้าวสอง
เออ ข้าวเขาถ้วยเล็ก
นี่ครับ
เฮ้ยอร่อย โอ้โหอย่างเงี้ยไอ้ตาชอบเลย
เราตาเราไม่ดีเราแย่
ไม่กลัวเลย
ได้ไหมลูกชิ้นปิ้งพอได้ไหม กินยัง
อร่อยครับ
เขาไม่ค่อยใส่แป้งเท่าไหร่เนื้อเอ็นนะเขาใช้เอ็นตี
ไป ไป รอเปโร่ครับผมเที่ยงละอร่อย
สองค่ะพี่
ข้าวสองถ้วย
ต้ องขอบคุณคุณพี่สองท่านนะฮะมานั่งคุยกันขอบคุณมากครับที่ทักทายกัน
ครับผม
<laughs> เราเข้าไปติดตามนะฮะขออนุญาตพี่ได้อยู่ในช่องผมแล้ว <laughs> นี่ฮะพี่โดทานเดี๋ยวเรียกคิดตังเลยครับโดจะไปกินกะหรี่ปั๊บต่อ
ครับผม ครับ
คุยกับพี่ๆสองท่านเพลินพี่โด เพิ่งจะทาน
หายไปไหนมา
อร่อยมากทั้งหมด
อ๋อ
205 บาทฮะแล้วก็
นึกว่าใครทำให้โกรธเคืองขุ่นใจขอบคุณค่ะ
มีน้ำด้วยก๋วยเตี๋ยวด้วยเกาเหลาด้วยขอบคุณครับ ทางร้านเก็บแค่200นี่ครับ อิ่มอร่อยครับ
นึกว่าใครทำให้โกรธเคือง
บอกว่าให้เพิ่มน้ำกลัวไม่หมดนี่
อ่า
เกลี้ยงกวาดถ้วยกวาดชาม
กวาดถ้วยกวาดชามเลย
อื
โอ้อ้อหลัง
<laughs> โจ
โอ้
พระเจ้า
เลยไหม
อาจารย์จับ
ไม่นะกินไม่
พระเจ้าจอร์จมันยอดมาก
รอนะ
พระเจ้าจอร์จมันยอดมาก
พระเจ้าจอดมันยอดมากพระเจ้าจอดมันยอดมาก
อ่า
ยกนิ้วหน่อย
พระเจ้าจอร์จยอดมาก
ดูหน่อย
นี่เหรอ
หน่อย
โอ้ดูท้องฟ้ากรุงเทพวันนี้พี่โดบอกจะไปกะหรี่ปั๊บอีกโดเอาไว้วันอื่นได้ไหมลูกพ่อกลัวจะไม่รอดอ่ะ
เดินไปนะ
เราไปแล้วเดี๋ยวฝนตกเรากลับเข้าที่ทำงานก่อนนะ
นี่นะ
เดี๋ยววันอื่นค่อยกินเดี๋ยวฝนตกอ่ะเพราะเราเอามอเตอร์ไซค์มามันจะไม่ปลอดภัย
ฝนตก นี่
โอเคครับอร่อยมาก อยากจะเขียวหวานทันทีนะไม่เจอเนี่ยฮะเขา
ใช่เดี๋ยวมานะคะ
แกงเขียวหวานเนื้อชุดละนี่ฮะก็ต้องมา
บางวันก็เปลี่ยนอาทิตย์นะคะคะแนนเนื้อมั่งอะไร
ประมาณกี่โมงไม่ผิดหวังถ้าจะกินเขียวหวาน
มานะ ก็ประมาณสัก10 โมงเลยดีกว่า
10 โมงเนาะ ได้ครับได้ครับแล้วมาใหม่
รู้เรื่องเลย ค่ะ
ครับ งั้นเดี๋ยวชมบรรยากาศผมขับรถกลับนะฮะกับ
รัก
คุณแตงหวาน
หวาน
ไม่ไปต่อละว่าจะไปซื้อ กะหรี่ปั๊บให้พี่โดโด้เดี๋ยวหนีฝนไม่พ้นครับ เจอกันคลิปต่อไปนะครับเดี๋ยวให้ชมบรรยากาศขับรถกลับ กับคุณแตงหวานมุมมอง จะเป็นยังไง ค่อยๆปรับเรื่องกล้องไปครับโยครับ
ครับ
ฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ช่องโดโด้พาเที่ยวด้วยครับ เจอกัน
เจอต่อไปครับเจอต่อไปครับเจอต่อไปครับฝากกดไลค์กดไลค์กดแชร์ให้โดโด้มาด้วยนะครับเจอต่อไปครับสวัสดีครับบ๊ายบาย
บาย เดี๋ยวแป๊บนะ โดขึ้น <laughs>
ตรา
ฝนลงเม็ดปล่อยๆแล้ว
กดลงนิดมาแล้ว
ก็กอดเอวพ่อ ฝนลงมาแล้ว นี่ขออนุญาตเก็บกล้องก่อนนะครับเพื่อนๆครับ